ผู้คนให้ดีขึ้นนะครับ ด้วยโอกาสทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ด้วยผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่เหนือชั้นแล้วก็ด้วยวัฒนธรรมของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่คือสิ่งที่บริษัทชัดเจนมาตลอดนะครับสามสิบกว่าปีและทำให้นะครับนูสกินยังคงเติบโตนะครับไม่ว่าจะมีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นนะครับนี่คือ core value นะครับของบริษัทนะครับแล้วก็ WE Team คือใครนะครับเราคือทีมงานที่มีความเป็นมืออาชีพนะครับในการสร้างผลลัพธ์ในธุรกิจนูสกิน นะครับซึ่ง จากประสบการณ์การทำธุรกิจมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเรา ช่วยทำให้ทุกท่านสามารถเกิดผลลัพธ์ได้อย่างแน่นอนแล้วก็นะครับปีนี้นะครับ ปีนี้นะครับเราตั้งเป้าว่าเราจะช่วยเหลือคนหนึ่งร้อยนะครับบัญชีรายชื่อนะครับเพื่อ จะมีรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือนนะครับนี่คือสิ่งที่ชัดเจนนะครับพี่น้องบอกว่าถึงออฟฟิศแล้วนะครับ โอเคโอ้เช้ามากๆนะครับ แล้วก็ เรามีวัฒนธรรมที่เรายึดถือร่วมกันนะครับก็คือสี่คอหนึ่งงอสี่คอคืออะไรคอตัวแรกก็คือคำพูดนะครับคำพูด นะครับเราจะไม่พูดคำพูดลบๆคำพูดยุยงนะครับที่ทำให้เกิดความแตกแยกนะครับคอควายตัวที่สองก็คือความคิดสังเกตไหมครับน้องนายบอก work from home นะครับ ความคิดนะครับสังเกตไหมครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เราคิดดีเราจะพูดดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราพูดอะไรลบๆออกมาแสดงว่าเรามีความคิดที่ลบนะครับกลับไปฝึกความคิดครับนะครับคิดอะไรที่บวกคิดอะไรที่ถูกทิศนะครับความคิดเกิดจากอะไรครับเกิดจากการที่ในแต่ละวันเนี่ยเรามีความรู้สึก เห็นคุณค่าแล้วก็ขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาบอกว่าตื่นเช้ามานะครับก่อนที่เราจะลืมตาขึ้นเนี่ยให้ขอบคุณคนรอบข้างนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับขอบคุณตัวเราเองขอบคุณสามีภรรยาขอบคุณลูกเรานะครับขอบคุณ upline ขอบคุณ downline ขอบคุณ sideline นะครับขอบคุณบริษัทนูสกิน Account Manager ทุกท่านนะครับที่คอยเป็นลมใต้ปีกคอยสนับสนุนช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับบริษัททุ่มเททุกอย่างจริงนะเพื่อทำให้เราทำธุรกิจนูสกินได้ง่ายขึ้นนะครับก็เราเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเห็นคุณค่าแล้วก็ขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับเราจะโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการในชีวิตและสิ่งนั้นจะยิ่งขยายตัวนะครับคอควายตัวที่สี่ครับก็คือคู่ครองนะครับซื่อสัตย์ต่อคู่ครอง นะครับ ก็อันนี้คือพันธสัญญาที่สำคัญแล้วก็สุดท้ายคืองอเงินเราจะไม่ยืมเงินแล้วก็ไม่ยืมยอดนะครับก็โฟกัสนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจริงๆแล้วการทำธุรกิจเนี่ย ถ้าเราโฟกัสถูกจุดมันจะเกิดการขยายตัวได้นะครับมันจะเกิดการ คือ มัน จะถูกทางอะนะครับบางครั้งเราสังเกตไหมทำไมบางคนทำธุรกิจแล้วสามารถขยายแล้วก็เติบโตได้นะครับเพราะว่าเขาแค่โฟกัสนะในสิ่งที่สำคัญก่อนนะครับ สมมุติว่าการเติบโตของธุรกิจเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันอยู่ที่การที่เราโฟกัสกับการขยายนะครับก็คือมี แอล โอ ไอ ใหม่ๆนะครับถ้าเราโฟกัสกับผู้นำนะครับโฟกัสกับองค์กรที่ อยากเจริญเติบโตคน ที่เป็นผู้นำเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในทีมเรา เราสามารถจะขยายองค์กรเราได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นงานอะไรที่เราต้องโฟกัส อันที่หนึ่งเลยคือ แอล โอ ไอ ครับนะครับ แอล โอ ไอ นะครับไหนใครเดือนนี้ตั้งเป้าบ้างว่าฉันจะมี แอล โอ ไอ ใหม่นะครับ พิมพ์เข้ามาในแชทนิดนึงครับ สอง แอล โอ ไอ ต่อเดือนนะครับ บางครั้งเราแค่สร้างความเชื่อนะนะครับ ในตัวเองอะว่าเฮ้ยถ้าคนอื่นสามารถ recruit คนใหม่ได้ เราก็น่าจะเป็นคนที่ recruit คนได้เช่นเดียวกัน ถ้าวันนี้ลูกค้าที่เขาจ่ายตังค์และซื้อของแล้วเขาชอบผลิตภัณฑ์นูสกิน เขาก็น่าจะชอบนะครับธุรกิจเราเช่นเดียวกัน ในภาวะเศรษฐกิจที่หลายๆคนอยากหาอะไรทำมากขึ้น หาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับ และธุรกิจที่มันไม่ต้องลงทุนเนี่ย ธุรกิจที่สามารถสเกลได้ ถ้าเปรียบเทียบการลงทุนกับธุรกิจอื่นๆนะ การลงทุนในธุรกิจนี้น้อยกว่ามากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีโค้ช มีคนคอยไกด์นะครับ เพื่อจะทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จ เห็นไหมครับว่ามันมีข้อดีมากมายในการที่เราจะออกไปแล้วเราสามารถจะ recruit คนใหม่ๆได้ในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ เอ อาร์ โอ ครับ เอ อาร์ โอ นะครับ จินตนาการง่ายๆนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเรา recruit คนนะครับ แล้วก็เราสร้างฐาน เอ อาร์ โอ นะครับ อาทิตย์หนึ่งสมมุติถ้าเรามีคนใหม่ที่กิน เอ อาร์ โอ อ่ะ อาทิตย์ละหนึ่ง LifePak เอ อาร์ โอ นะ หนึ่ง LifePak แค่นั้นเองนะครับ เดือนหนึ่งนะครับ เราจะมีคนกิน LifePak ถึง สี่ คนจริงไหมครับ ถึง สี่ คนก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ แต้ม หนึ่งร้อยหกสิบ แต้ม เราทำไป สิบสอง เดือนนะครับ ปีหนึ่งถามว่าทำไมเราจะไม่มีฐานคนกิน LifePak นะครับ ถึง สองพัน คะแนนได้จริงไหมครับนะครับ เพราะฉะนั้น เอ อาร์ โอ คือจุดที่ทำให้ทุกคนสามารถทำธุรกิจนูสกิน แล้วก็มี peace of mind คือไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องยอดเรื่องแต้ม สักครู่นะครับ นะครับ อันที่สามคือ หนึ่งหมื่น จี วี นะครับ ถ้าวันนี้เรามี แอล ไอ ใหม่นะครับ เรามี เอ อาร์ โอ นะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ สามพัน จี วี เราจะเกียร์ไปที่ หนึ่งหมื่น จี วี ได้นะครับ ในองค์กรของเรานะครับ หนึ่งหมื่น จี วี คืออะไร คือการที่เรามี แอล ไอ ที่เจริญเติบโตครับ เรามีสายใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเดือนนี้เนี่ยหลายๆคนมีนะครับ มีโอกาสเข้าใกล้ที่จะทำหมื่น จี วี เยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เรามียังมีเวลาอีกสามวันนะครับ อย่าหยุดอย่ายอมแพ้ครับนะครับ สร้างมาตรฐานในการทำธุรกิจใหม่นะครับ ห้าพัน คะแนน หนึ่งหมื่น จี วี ทุกคนทำได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือเราจะไปเฉลิมฉลองกันที่มอสโกนะครับ เดือนนี้คือเดือนตัดเชือกนะครับ ในการที่เราจะนะครับมีคนใหม่เพื่อจะไปมอสโกในปีหน้านะครับ โอเค แล้วก็นี่ครับ กินนอนสร้าง star นะครับ วันนี้เราจะไม่มีทางหลงทางในการทำธุรกิจนูสกินได้เลย ถ้าใครที่ยังไม่มีสี่สาย เป้าหมายเราก็คือนะครับ สร้างสี่สายนะครับ เป็น star ก่อน ก็คือมีสี่สายนะครับ ถ้าวันนี้เรามีสี่สายแล้วทำยังไงต่อครับ ก็สร้างสี่สายใหม่นะครับ เพราะบางครั้งการที่เรามีสี่สายองค์กรของเราอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงนะครับ มันเป็นธรรมดานะครับที่มีคนเข้ามา แล้วบางคนก็อาจจะหยุดจากธุรกิจนี้ไป หน้าที่เราคืออย่าหยุด recruit นะครับ แล้วใครที่ยังมุ่งมั่นตั้งใจเราช่วยเขาขยายสี่คนนะครับ การที่เราจะมี บี อาร์ เพิ่มขึ้นมันมาจากสองอย่างนะ อันแรกคือเราเปิด front เพิ่ม อันที่สองคือลูกทีมเรานะครับ ขยายองค์กรชวนคนมาให้เรา recruit เพิ่ม มันมีแค่สองทางนี้เท่านั้นนะครับ บางคนบอกว่าเออแบบลูกทีมเรายังไม่ work นะครับ ยังไม่ขยาย หน้าที่เราคือกลับไป back ข้อที่หนึ่งครับ คือสร้าง frontline เพิ่มด้วยตัวเราเองนะครับ บี อาร์ จะไม่มีทางเกิดขึ้น เราไม่มีทางที่จะนั่งกังวลว่าลูกทีมเรา work หรือไม่ work แล้วองค์กรของเราจะขยายไม่มีทางนะครับ สุดท้ายต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรบางอย่างนะครับ จากแรงของตัวเราเอง หรือว่าจากลูกทีมเรานะครับ โอเค แล้วก็อันนี้คือ roadmap to success นะครับ การทำธุรกิจ Nu Skin เริ่มต้น ใครยังไม่เป็น บี อาร์ ก็เป็น บี อาร์ นะครับ ใครยังไม่เป็น Ruby หรือ อี บี พี ก็ไปต่อที่ Ruby นะครับ ใครเป็น Ruby แล้ว step ต่อไปก็คืออย่าหยุดครับ ก็ไปต่อที่ Blue Diamond นะครับ step ต่อไปก็คือไปที่ Team Elite นะครับ นั้นในแต่ละ step ของการทำธุรกิจนะครับ เรามี upline ที่เคยเป็นตำแหน่งนั้นๆมาก่อนมาก่อนเรา มันเหมือนกับเขาเล่นเกมนี้ก่อนเราอ้าวมีใคร sign in ด้วยเดี๋ยวสักครู่นะครับ มีใคร sign in ด้วย Account V-Team มันทำให้ผมหลุด ทุกคนยังได้ยินเสียงผมอยู่ไหมครับได้ยินนะครับ โอเคเอ่อแต่ว่ามัน มัน record ไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ run ต่อนะครับ ใครที่มีลูกทีมใช้ Account V-Team นะครับ ช่วยรบกวนบอกเขานิดนึง sign out ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันมาตัดรหัสรหัสที่ที่ผมเข้าอยู่เนอะนะครับ น้องไอซ์หรือเปล่าครับลองบอกน้องหนึ่งนะเหมือนน้องหนึ่งจะเคยเข้าด้วย Account Nu Skin นะครับลองลองฝากเช็คนิดนึงนะครับโอเค อ่าก็ แล้วก็เดือนหน้านะครับเราจะมีตัว ageLOC Boost จะเข้ามาในเดือน เดือนหน้านะครับวันที่วันที่อ่าห้าถึงสิบสี่นะครับห้าถึงสิบสี่ก็เตรียมตัวให้ดีนะครับ ทุกคนที่เป็น บี อาร์ จะมีโควต้าทั้งหมดสิบเครื่องนะครับผมอยากจะให้ทุกคน จินตนาการง่ายว่าสิบเครื่องที่เราแนะนำไปสำหรับตัว ageLOC Boost เนี่ยจะกลายมาเป็นสิบ แอล โอ ไอ นะครับ นี่คืออาวุธนะครับในการขยายธุรกิจที่ดีที่สุดนะครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่ในช่วงโควิดนะครับไอ้เครื่องตัวนี้มันสามารถที่ทำง่ายนะครับสอนก็ง่ายนะครับสามารถจะดูคลิปแค่สามนาทีนะครับแล้วก็สามารถเริ่มต้นทำธุรกิจ Nu Skin ได้เลยมันเกิดการ Copy ได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่จะมาเป็นตัวช่วยเราในการขยายธุรกิจในหกเดือนนะครับของปีนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ สิบ สิบเครื่องของ Boost คือสิบ แอล โอ ไอ โอเคนะครับก็วันนี้ นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการนะครับ เรื่องของการนำเสนอ นะครับอ่า โค้ชวันได้สิบเครื่องนะครับยินดีด้วยนะครับสำหรับการขึ้น วี อาร์ ก็ยินดีด้วยจริงๆนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ อ่ารอบอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงวงจรของความเชื่อนะครับวงจรของความเชื่อวันนี้เวลาที่เราจะนำเสนอโอกาสทางธุรกิจเนี่ยนะครับสังเกตไหมครับว่าเรานำเสนอธุรกิจนะครับเรานำเสนอสินค้าแบบที่เราไปยืนแล้วนะครับเรามองตัวเองเป็นอะไร นะครับเรามองตัวเองเป็นแมวหรือเรามองตัวเองเป็นสิงโตก่อนที่เราจะนำเสนอครับนะครับ นั่นคือสิ่งที่มันสะท้อนความคิดเราว่าวันนี้เรามีความเชื่อกับธุรกิจนี้ไหมนะครับถ้าเรามีความเชื่อเกี่ยวกับธุรกิจนะครับเราจะสามารถรีครูทคนได้อย่างมั่นใจ นะครับ คำถามก็คือทำยังไงเราถึงจะเชื่อครับการเข้าระบบอย่างต่อเนื่องการที่ เราใช้สินค้านะครับมันคือสิ่งที่มันจะเติมความเชื่อเรามหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราอยากจะนำเสนอทั้งธุรกิจและก็สินค้าข้อที่หนึ่งเลยคือสิ่งที่สำคัญมากๆที่สุดก็คือ การที่เรามีความเชื่อ นะครับ วันนี้เราเกิดผลลัพธ์ไหมในการทำธุรกิจนะครับเราเกิดผลลัพธ์ไหมนะครับในการใช้สินค้า นะครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวที่ยิ่งเติมความเชื่อเรามากขึ้นนะครับบางคนแบบโหตื่นมาด้วย ageLOC Boost รู้สึกว่าหน้าเด้งหน้ากระจ่างใสความเชื่อเกิดแล้วครับนะครับบางคนที่เข้ามาทำธุรกิจแล้วก็เข้ามาอยู่ในระบบเห็นแล้วว่าเฮ้ยคนที่ทำธุรกิจนี้แล้วประสบความสำเร็จอย่างเมื่อวานถ้าใครได้ฟัง บี บี นะ น้องต้นน้ำเก็บเงินในบัญชีได้ เก้าแสน บาทแล้วนะครับเด็กปีสามปีสี่สามารถที่จะมีตังเก็บได้ขนาดนี้แล้วมันสร้างยิ่งสร้างความเชื่อนะครับว่าเราทุกคนสามารถที่จะนะครับทำธุรกิจและประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความเชื่อคือสิ่งที่สำคัญอันดับหนึ่ง นะครับในการที่เราจะนำเสนอใครก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นสร้างความเชื่อให้ตัวเราเองนะครับอันที่สองครับถ้าเราอยากจะนำเสนอให้ประสบความสำเร็จเราต้องหาเป้าหมายที่ถูกต้อง นะครับก็คือ right person at the right time นะครับถูกคนแล้วก็ถูกเวลา บางครั้งเรามานั่งเสียใจว่าเออทำไมเรา present ไปละคนคนนี้ไม่ตัดสินใจทำทำไมคนคนนี้ไม่สนใจธุรกิจทำไมคนคนนี้ไม่ซื้อสินค้ากับเราจริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยนะครับ มันก็ ตอบยากนะแต่สุดท้ายก็คือธุรกิจนี้มันคือนะครับถูกคนกับถูกเวลานะครับ เราได้ target group ที่ถูกแล้วแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาของเขาบางคนยังไม่พร้อมบางคนก็อาจจะยัง happy กับงานอยู่นะครับ งั้นเราลองถามตัวเราเองสิวันที่เราทำธุรกิจ Nu Skin เนี่ยถามว่าคนที่นำเสนอเราชวนเราทำธุรกิจนะครับเขานำเสนอให้เรากี่ครั้งนะครับมีไหมที่แบบเราฟังเสร็จปุ๊บแล้วก็อ่ะกลับไปคิดนิดนึงนะครับแล้วก็ พร้อมละแล้วก็ตัดสินใจทำมีไหมครับนะครับ เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับธุรกิจนี้คือเกมของตัวเลขนะครับเราไม่สามารถจะบังคับให้ใครลุกขึ้นมาแล้วก็ทำธุรกิจนี้ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือควบคุมทำในสิ่งที่เราควบคุมได้นะครับก็คือ คนนี้ ถูกคนละนะครับแต่ยังไม่ถูกเวลาหน้าที่เราก็คือเราไม่รอครับนะครับเราไม่รอหน้าที่เราคือ recruit คนต่อไป recruit คนต่อไปนะครับบางคนคุยเรื่องธุรกิจแล้วอ่ะยังไม่ได้อยากทำชวนใช้สินค้าได้ไหมนะครับนี่คือสิ่งที่เราควบคุมได้นะครับ ถูกคนแล้วก็ถูกเวลาทีนี้คำถามก็คือเราจะ หาคนกลุ่มนี้ได้ยังไงนะครับก็คือนี่ครับ การที่เราใช้สินค้านะครับ มีเรื่องราวของการทำธุรกิจแล้วเราเกิดการโพสต์นะครับการโพสต์คือ คือตัวช่วยที่ดีมากๆคือตัวช่วยที่สำคัญนะครับที่ทำให้นะครับเราได้ เปิดโอกาสนะครับโชว์ให้คนอื่นเห็นนะครับว่าธุรกิจของเราคืออะไรนะครับสินค้าของเราดียังไงนะครับแล้วก็การไลฟ์นะครับ นะครับ หลายๆคนก็เริ่มต้นทำไลฟ์แล้วนะครับคือการสร้าง engagement การสร้างแฟนพันธุ์แท้นะครับแล้วก็การ inbox เพื่อจะคุยนะครับสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมี target group ได้ ทีนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยเวลาที่เราจะนำเสนอเนี่ยเรากังวลนะว่า เฮ้ยเราจะพูดอะไรยังไงดีผมอยากจะให้ทุกคนดูครับ นะครับว่าอะไรที่มันมีผลต่อความคิดของมนุษย์บ้างในการที่เขาจะตัดสินใจแล้วก็ทำนะครับบางคนเนี่ยกังวลกับเนื้อหาครับนะครับกังวลว่าฉันจะพูดอะไรดีนะครับ wording นะครับ wording คือสิ่งที่ มนุษย์เนี่ยกังวลมากสุดนะครับจะพูดคำพูดอะไรยังไงดีนะครับจะ มีคอนเทนต์อะไรยังไงดีนะครับบางครั้งเรากังวลมากเกินไปนะครับบางคนทำคลิปวิดีโอเชื่อไหมครับว่า อาจจะไม่ต้องต้องมีเนื้อหาอะไรที่พูดถึงสินค้า detail อะไรเยอะแยะ หรือว่าเรื่องของธุรกิจอะไรเยอะแยะนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ อันที่หนึ่งเลยครับ เวลาที่เรานำเสนอคนอ่ะอันนี้ผมพูดถึงสมมุติเราซูมกัน one on one นะ หรือเราเจอกันตัวต่อตัว ข้อที่หนึ่งเลยครับคำพูดมีผลนะครับกับความรู้สึกของมนุษย์แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับ หมายความว่าอะไร ถ้าวันนี้เรากังวลว่าเราจะพูดอะไร ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปครับ เพราะว่ามันมีผลต่อความคิดการตัดสินใจของคนแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นต่อให้เราพูดว่าธุรกิจนี้เปิดมาเป็นร้อยปี เขาจำเราไม่ได้หรอกครับนะครับเขาจำอะไรไม่ได้หรอกว่าเฮ้ยวันนี้ ageLOC Boost มันใส่ ingredient อะไรบ้างนะครับเขาจำไม่ได้หรอกว่า Y-Span มันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เขาจำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องของเนื้อหามากมาย เพราะมันมีผลต่อความคิดของมนุษย์แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อะไรที่มันมีผลหนักมากกว่าอีกสองอันครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือน้ำเสียง น้ำเสียงนะครับ ถ้าวันนี้ผมนะครับมาบอกว่าน้ำเสียงมีผลต่อความรู้สึกนะครับของคน จังหวะการพูด น้ำเสียงดัง น้ำเสียงดัง น้ำเสียงค่อยคำพูดที่หนักแน่น มีผลต่อความรู้สึกของคนมากกว่า เพราะมันมีมากถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราจะคุยกับใครทางซูมนะครับ น้ำเสียงมีผลมากๆนะครับ การที่เรา present ตัวต่อตัว น้ำเสียงมีผลมากๆนะครับ อันที่สามที่มันมีผลมากๆก็คือ body language นะครับ ท่าทาง รอยยิ้มนะครับ การตื่นเต้นนะครับ การยืน การนั่งนะครับ แววตาที่เรามองนะครับ body language ที่เราไม่จำเป็นต้องพูดออกมา มีผลนะครับต่อความคิดมนุษย์ถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ point ที่สำคัญมากสุดครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราจะนำเสนอคน เราเน้นอะไรครับ เน้นท่าทาง เน้นรอยยิ้มนะครับ เน้นความตื่นเต้นนะครับ เน้นแววตา เน้นน้ำเสียง จังหวะการพูดนะครับ จะมีผลมากกว่าเนื้อหาของมันของสิ่งที่เรากำลังเสนออยู่ เชื่อไหมครับว่าวันนี้ผมพูดตรงนี้ไปเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณจำไม่ได้ละ แต่คุณจำได้ว่าผมพูดน้ำเสียงยังไงนะครับ น้ำเสียงผมตื่นเต้นยังไงบ้าง แววตานะครับนะครับ น้ำเสียงจังหวะการพูดเร็วช้ามามีผลต่อความรู้สึกของมนุษย์จริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะนำเสนออะไรใครไม่ต้องกังวลแล้วครับว่าเราจะพูดเนื้อหาอะไรยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่เรานำเสนอคนนะครับ โดยเฉพาะทางซูมเนี่ยนะครับอ่าน้องรานบอกเลยจริงเลยครับนำเสนอผ่านทางซูมต้องใช้พลังเยอะมาก ต้องเอาน้ำเสียงออกมาให้ได้นะครับ บางครั้งบางคนบางคนเนี่ยเป็นคนที่พูดอะไรเนิบๆนะนะครับ ก็อาจจะต้องไปกระโดด จริงๆเราอาจจะไม่ต้องลุกขึ้นมาแล้วตะโกนก็ได้นะครับ แต่ว่าเรามีน้ำเสียงของความมั่นใจนะครับ อาจจะเป็นน้ำเสียงนุ่มๆของเราเองนี่แหละ แต่ นะครับอาจจะมีจังหวะการพูดที่บ่งบอกถึงความมั่นใจบ่งบอกถึงความตื่นเต้นของธุรกิจนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละนะครับแล้วก็ ท่าทางแววตารอยยิ้มที่เรามีให้กับเขาเชื่อไหมเวลาเรานำเสนอนะถ้าเราหน้าตาบึ้งตึงเครียดแบบแบบจะปิดให้ได้อะนะครับเขาก็จะรู้สึกถึง pressure นะครับแต่ถ้าเราพูดไปด้วยยิ้มไปด้วย นะครับเราก็ มันจะมีอารมณ์ที่มัน relax อ่ะมันจะสื่อสารได้ถึงความจริงใจอ่ะว่าเฮ้ยว่าเราโอเคแววตาที่เรามุ่งมั่นของเราเนี่ยมันจะสื่อได้นะครับกับ prospect ของเราเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำซูมนะผมแนะนำนะเอาวิดีโอเนี่ยนะครับ ขยับ มาอยู่ตรงใกล้ๆตรงตรงกล้องนิดนึงนะครับแล้วเวลาพูดเนี่ยนะครับเราจะมองที่กล้องใช่ไหมครับนะครับวิดีโอที่เราสื่อไปมันจะเหมือนกับเรากำลังสื่อสารแล้วก็ สบตาเขาอยู่จริงๆนะครับนี่คือ point ที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลครับว่าเนื้อหาเราจะพูดผิดพูดถูกนะครับมันมีผลต่อมนุษย์น้อยมากๆนะครับแล้วก็ step ต่อไปก็คือ ข้อที่สี่นะครับคือหาความต้องการหาความต้องการหา why ให้ได้ก่อนนะครับวันนี้สังเกตไหมครับว่าหลายๆคนนำเสนอโดยเฉพาะตัว ที อาร์ ไนน์ตี้ นะ นะครับผมมีเพื่อนหลายๆคนที่แบบอ้วน แล้ว เอาง่ายๆนะเราเห็นแล้วว่าเราเขาอะสมควรที่จะกิน ที อาร์ ไนน์ตี้ นะครับแต่เขาไม่ตัดสินใจว่าทำไมเขาถึงต้องลุกขึ้นมาแล้วลดน้ำหนักจริงจังสักทีหนึ่งผมมีเพื่อนผมคนหนึ่งผมตามมาเป็นปีอะนะครับจนสุดท้ายเนี่ยผมชวนเขามาฟังทางซูมแล้ววันนั้นพี่ลี่ก็แชร์ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอฟังเสร็จปุ๊บผมก็ปิดการขายเขานะครับตัว ที อาร์ ไนน์ตี้ นะครับเซ็ต หนึ่งพัน คะแนนผ่านทางซูมเชื่อไหมครับว่าภายในระยะเวลาแค่สองเดือนเขาลดน้ำหนักไปได้แปดกิโล นะครับจากเดิมที่แบบ กินแล้วก็น้ำหนักขึ้นความดันสูงเพราะฉะนั้นเริ่มต้นด้วย why ครับทำไมเขาถึงต้องลดน้ำหนักครับแต่ทีนี้บางคนเนี่ย why มันยังไม่ถึงเวลาคือบางคนเนี่ยอาจจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเขาเอง มันจะมีคนประเภทนี้อยู่บางคนนะครับเราพูดให้เขาคิดแล้วเขาคิดตามตัดสินใจตามได้มีครับแต่จะมีบางคนที่เขายึดถือความคิดของตัวเขาเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจนะถ้าวันนี้เราจะปิดการขายเขาไม่ได้ ให้เวลาเขานะครับและติดตามผลนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เขามี why ที่ชัดเจนเหตุผลที่ชัดเจนหนักแน่นว่าทำไมเขาต้องลดน้ำหนัก ทำไมก็ต้องลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพทำไมเขาต้องลุกขึ้นมาทำธุรกิจนะครับเขาจะตัดสินใจแล้วก็เริ่มต้นทำแน่นอนนะครับหลายๆคนตัดสินใจ อาจจะไม่ได้เกิดจาก what ว่าเออฉันอยากจะมาทำธุรกิจนูสกิน ธุรกิจเครือข่ายอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันเกิดจาก why ก่อน นะครับพอเกิดจาก why ปุ๊บ ทำไม เขาถึงอยากทำหาความต้องการเขาถามว่าหาความต้องการยังไงถามครับสัมภาษณ์เขาเฮ้ยเขาทำงานเป็นยังไงบ้างเปิดการ์ดสิบสองใบนะครับหาความต้องการเขาให้เจอว่าวันนี้เขาต้องการอะไรเขาอยากจะมีรายได้เพิ่มไหมเขาเบื่องานไหมเบื่อเจ้านายไหมนี่แหละครับคือ why ที่จะเป็นตัวผลักดันที่นะครับสามารถที่จะชวนเขาทำธุรกิจนี้ได้นะครับอาจจะไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยธุรกิจนี้นะครับเปิดห้าสิบประเทศ อาจจะไม่ได้บอกว่าธุรกิจนี้มีแพลตฟอร์มอะไรที่น่าสนใจแต่เริ่มต้นจาก why ก่อนนะครับอยากจะหาอะไรทำอยากจะมีรายได้ก่อนนะครับ อันที่สองครับคือ how นะครับคำถามก็คือเขาอยากจะมีรายได้เพิ่มด้วยเวลาที่จำกัดอะไรคือเขาจะทำมันได้ยังไง นะครับ ทำมันได้ยังไงและนี่แหละครับคือจุดแข็งนะครับมันเหมือนกับ ค่อยๆขยายจากปากกรวยอะนะครับปากกรวยก่อนเขามีความต้องการก่อนอันที่สองเลยก็คืออ่ะมาเลือกกันว่า how ละเขาจะลุกขึ้นมาแล้วก็ทำธุรกิจเสริมยังไง นะครับจะแบ่งเวลาทำยังไงจะเปิดร้านกาแฟไหมนะครับ อ่า หรือว่าจะทำยังไงที่ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะมีการผ่อนแรงได้หรือการ leverage นะครับหรือการขายว่าเขาจะต้องสามารถทำอะไรแล้วลุกขึ้นมาผ่อนแรงได้ นะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องขายต่อ how how คือทำยังไงที่เขาสามารถจะทำเงินเพิ่มได้โดยที่เขาใช้เวลา ไม่ได้ต้องเยอะเท่าอีกแปดชั่วโมงของงานประจำที่เขามี นะครับ how ที่เขาจะสามารถทำธุรกิจแล้วก็สามารถมีรายได้เดือนเป็นแสนได้ นะครับอย่างที่เขาต้องการนะครับ how ละจะทำยังไง ตั้งคำถามถามเขาครับสมมุติถ้าเขาเปิดการ์ดมาเขาบอกโอเคเขาอยากจะมีรายได้เดือนละเป็นแสนลองถามเขาดูว่าเขาจะทำยังไงที่มันจะเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ นะครับแล้วก็ค่อยตอบคำถามด้วย what นะครับ ว่าแล้วอะไรล่ะที่จะมาเป็นตัวช่วย Nu Skin คืออะไรนะครับการผ่อนแรงแพลตฟอร์มคืออะไร สิ่งเหล่านี้นะครับนี่คือการเรียงตามลำดับ ซึ่งอยากจะบอกว่านี่คือเคล็ดลับของการที่ธุรกิจหลายๆธุรกิจทำแล้วประสบความสำเร็จเอาง่ายอย่างคนที่ เขาเขียนทฤษฎีอันนี้นะครับ เขาบอกเลยอยากให้กลับไปดูนะครับที่ธุรกิจของ Apple ทำไมวันนี้ธุรกิจ Apple ประสบความสำเร็จ นะครับเขาไม่ได้ขาย what ก่อนว่าเออวันนี้เรามีสินค้าที่มีเครื่องที่ อ่า modern เครื่องที่มีฟังก์ชันที่น่าสนใจไม่ใช่นะครับแต่ เขาขาย why ก่อนว่า why ทำไมวันนี้คุณถึงต้องหาเทคโนโลยีอะไรบางอย่างที่มันจะมาตอบโจทย์ชีวิตของตัวคุณเอง นะครับเขาเริ่มต้นจาก why ก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าเราอยากจะขยายเราอยากจะหาคนทำธุรกิจเราอยากจะปิดการขายได้นะครับเราอยากจะมี คนที่ใช้สินค้ากับเราเริ่มต้นจาก why ก่อนให้ได้ why แล้วก็ไป how แล้วก็ค่อยไป what นะครับถ้าวันนี้เรานำเสนอเสร็จโอเควันนี้เขามี why ละเขามีเป้าหมายนะครับเขาเห็นภาพของการทำธุรกิจแล้ว Nu Skin น่าสนใจยังไงนะครับมีการผ่อนแรงนะครับเราทำธุรกิจแบบ affiliate marketing นะครับมีแพลตฟอร์มที่คอย support เขาจะเริ่มมีข้อโต้แย้งแล้วเขาจะทำ Nu Skin ได้ยังไงทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ ตอบข้อโต้แย้งเขาครับนะครับการที่เราตอบข้อโต้แย้งได้ดีคือการฝึกฝนคือการเล่า story นะครับเล่า story ของตัวเราเองเล่า story ของคนอื่นที่มีลักษณะที่คล้ายเขา นะครับและนะครับตั้งคำถามถามเขากลับให้เขาคิด นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือการฝึกฝนและก็ทำอย่างต่อเนื่องการที่เรามีข้อโต้แย้งนะครับมันคือเรื่องที่ดีสุดแสดงว่านะครับคน ที่เขาฟังเนี่ยเขาคิดตามเราว่าถ้าเขาจะเริ่มต้นทำ นะครับจะเริ่มต้นทำจะเริ่มต้นใช้เขามีข้อโต้แย้งอะไรออกมาบ้างและก็ตอบข้อโต้แย้งเขาถ้าวันนี้เรานำเสนอแต่ไม่มีข้อโต้แย้งเลยนะ prospect นิ่งเงียบทำยังไงครับ ถามคำถามครับนะครับถามคำถาม มีคำถามอะไรบ้าง นะครับถ้าเคลียร์ข้อโต้แย้งเอางี้ละกันถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้วงั้นเราเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้น ทำธุรกิจกันเลยนะครับก็ปิดการขายครับปิดการขาย นะครับอย่าเปิดอาซานแล้วไม่ปิดการขายทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการเปิดแล้วก็มีการปิดนะครับมีการปิดปิดคืออะไรสมัครออนไลน์ครับ นะครับใช้สินค้าครับนะครับแล้วก็ get start คือ plug in เข้าระบบ นะครับชวนเขาเข้ามาฟัง ซูมในตอนเช้านะครับระบบที่เรามีทุกอย่างแต่ทุกครั้งที่เรานำเสนอต้องปิดการขายถ้าเราปิดการขายพยายามที่อ่ะอย่างนี้ขอบัตรประชาชนนะครับคีย์สมัครออนไลน์ ถ้าเขายัง อิดออดเขายังมีข้อโต้แย้งอยู่ก็จะวนกลับไปตอบข้อโต้แย้งนะครับแต่ตอบข้อโต้แย้งเสร็จปุ๊บก็ปิดการขายใหม่นะครับการปิดการขายไม่ได้ปิดการขายแค่ครั้งเดียวนะครับบางครั้งเราปิดการขาย ห้าครั้ง นะครับ ห้าหกครั้ง ถึงจะปิดการขายลงก็มีหรือบางครั้งเราปิดการขายห้าหกครั้งแล้วยังปิดไม่ได้สักทีหนึ่งก็มีก็ต้องกลับไป follow up ใหม่มันเป็นเรื่องปกติครับนะเพราะฉะนั้น ธุรกิจนี้แบ็กกลับไปมันคือเกมของตัวเลขนะครับแต่สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาที่ความเชื่อของเราไหมนะครับหลายหลายคนพอเราเริ่มปิดการขายไม่ได้เยอะๆนะครับมันจะเริ่มบั่นทอนความเชื่อเราว่าเออธุรกิจนี้เราจะทำแล้วสำเร็จไหมผมอยากจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันเลย นะครับอย่าเอาคนอื่นนะครับที่เราไปนำเสนอว่าเขาตัดสินใจว่าเขาจะทำหรือเขาจะไม่ทำนะครับมาบอกว่า ธุรกิจนี้เราจะทำประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ นะครับพอยต์นี้สำคัญมากๆนะครับนะครับการที่คนตัดสินใจทำหรือไม่ทำไม่เกี่ยวกับความสำเร็จของเราเลยสุดท้ายความสำเร็จของเราอยู่ที่ตัวเราเองครับนะครับ อย่าเอาคนอื่นมาตัดสินชีวิตเรา อย่าเอาคนอื่นมาตัดสินอนาคตของครอบครัว อย่าเอา คนอื่นนะครับมาตัดสินนะครับอนาคต การศึกษาของลูกเรา อย่าเอาคนอื่นมาตัดสินว่าเราจะมีชีวิต นะครับเป็นยังไงในอนาคต เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง ถ้าวันนี้คุณมีความเชื่อ นะครับคุณสามารถปิดการขายได้ ถ้าวันนี้คุณมีความเชื่อ คุณมีสามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนูสกินได้ นะครับ โอเค ก็วันนี้ฝากไว้นะสำหรับการนำเสนอ นะครับ ก็ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ เราจะมี บี ดี เอ็ม Upgrade กันนะครับ เราเหลือเวลากัน สาม วันนะครับ ในการปิดยอดในเดือนนี้ หลายๆคนทำยอดไปแล้วนะครับ สองพัน คะแนน สามพัน คะแนน ห้าพัน คะแนนนะครับ หน้าที่เราก็คืออย่าหยุดครับ ทำมันให้เต็มที่นะครับ เรายังมีเวลา สาม วันในการที่เราจะสร้าง New บี อาร์ ใหม่ให้เกิดขึ้น มี บี อาร์ Fast Track นะครับ จากเดิม หกพัน แต้ม เหลือแค่ สามพัน แต้มนะครับ ลองคิดง่ายๆ ถ้าเราทำ หกพัน แต้มเหมือนเดิม เราสามารถสร้างได้ สาม บี อาร์ นะครับ สาม บี อาร์ ใหม่ที่จะเกิดขึ้นในทีมเรา งั้นเราอาจจะปิดการขายได้วันละคนเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นก็ออกไปแล้วทำมันให้เต็มที่ครับนะครับ ทำมันให้สนุกนะครับ ก็หลายๆคนที่ทำมันเต็มที่ใน สาม วันนี้ เราจะมีเรื่องราวดีๆมาแชร์ให้กับเพื่อนเราในทีมนะครับ และเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้อย่างเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สาม วันนี้ผมก็จะลุยด้วยนะ สาม วันเต็มที่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนะครับ อย่าลืมเข้าระบบนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองให้เต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็โควิดระบาดหนักนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ พกแอลกอฮอล์ แล้วก็ใส่หน้ากาก แล้วก็ปกป้อง เวลาเราออกไปนำเสนอคน อย่าเกรงใจนะครับ ถ้าวันนี้เรามีคนที่เรานำเสนอเขาไม่ยอมใส่หน้ากาก บอกเขาพี่ใส่หน้ากากกัน ลดความเสี่ยงของกันและกันนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เราเจอกัน บี ดี เอ็ม Upgrade อยากเรามีผู้นำหลายท่านนะครับ ที่เคยไปทริปของ Nu Skin นะครับ เขาจะมานะครับ โชว์นำเสนอมาอวดแล้วกันนะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้เราว่า เฮ้ย ทริป Nu Skin มันสุดยอดยังไงนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยเห็นภาพนะครับว่า เฮ้ย ถ้าวันนี้เราทำธุรกิจนี้แล้วประสบความสำเร็จนะเราได้ไปทริปกับ Nu Skin ภาพมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ หลักการของการชวนคนเข้าระบบนะครับ ก็เย็นนี้เราจะเจอเจอกันใน บี ดี เอ็ม Upgrade ตอน สองทุ่มนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นวันจันทร์ที่ประสบความสำเร็จของทุกคน สวัสดีครับ